สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอชื่ออะไรนะครับโทษที
ชื่อพัฒค่ะ
คุณพัฒน์ช่อในทางโหราศาสตร์ชื่อในทางที่
ชื่อจืริงคือ ชื่อพัฒณัฐภา
พัฒณัฐภานะ
ค่ะ
ปกติประจำอยู่ที่
อยู่สมาคมโหรวัดเทวะ
โอเค ทีนี้ ศาสตร์ที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าศาสตร์อะไรนะครับ
เป็นโหราศาสตร์พม่าระบบอังคะวิชาธาตุค่ะ
อังคะวิชาธาตุนะก็คือถ้าเปรียบเทียบกับทางศาสตร์ทางไทยก็คือคล้ายๆประมาณโหราศาสตร์อะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะ ค่ะประมาณเลข7ตัวค่ะแต่ว่าพม่าก็จะมีมากกว่าในเรื่องของเสาของต้นไม้เรื่องของพฤกษาชะตา
ประมาณเลขเจ็ดตัว อ๋อ
นะคะค่อนข้างจะมากกว่าและรายละเอียดก็จะเยอะกว่าค่ะ
คิดว่ามันแม่นกว่าไหมหรือยังไง
แม่นกว่าไหมก็ รายละเอียดเขาเยอะกว่าอยู่แล้วมันต้องดีกว่ากันอยู่แล้วค่ะ
ครับ นี่ได้ดูมากี่นานมากน้อยขนาดไหนนะใช้วิชานี้ในการ พยากรณ์เนี่ย
ประมาณ6 ปีขึ้นนะคะ
6 ปีเนาะ ปกติใช้เวลาดูประมาณเท่าไหร่ต่อคน
ประมาณ 40 นาทีขึ้นนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของด้วยว่าเจ้าชะตาเนี่ยเขามีปัญหามากน้อยขนาดไหน
หลังจาก หมายถึงว่าเวลาดูเนี่ยใช้เวลาดูประมาณเท่าไหร่นะ
40 นาทีขึ้นไป
40 นาทีขึ้นไปนะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อ ดูไปแล้วเนี่ยดวงดีไม่ดีเนี่ยในทางศาสตร์อังคะวิชาธาตุเนี่ยมีการแนะนำให้แก้ไขหรืออะไรยังไงไหม
คือในระบบของโหราศาสตร์พม่าและวิชาธาตุเนี่ย ก็จะสอนในเรื่องของการแก้ทุเลากรรมแต่กรรมมันแก้ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ทำทุเลาให้มันเบาบางลงได้ด้วยการปฏิบัติ
ด้วยการปฏิบัตินะไม่ใช่ไปสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่ไป
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อ ก็คือเรื่องพวกนี้เราก็จะแนะนำให้ทุกคนที่มาดู มารับคำพยากรณ์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนที่จะมาพยากรณ์นี่จำเป็นไหมว่าต้องมีวันเดือนปีเกิดตรงแน่นอน
ไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ มันมีทางอื่นที่เราสามารถจะช่วยได้เช่นเขาอาจจะให้ชื่อในเรื่องของการประกอบได้
ถ้า ใช้ชื่อประกอบได้
ใช้ชื่อประกอบได้
สมมติว่าผมอย่างผมเนี่ยผมเกิด ไม่แน่นอนเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดวันไหน วันเดือนปีเกิดใน บัตรประชาชนก็อย่างหนึ่งวันเดือนปีเกิดที่แม่บอกก็อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้เราสามารถเทียบกับปฏิทิน100 ปีแล้วก็ยังมีส่วนอื่นที่ประกอบในเรื่องของการตัดสินได้อะค่ะ
อ๋อคำว่าอย่างอื่นนี่คืออะไร
อย่างอื่นก็คือเช่นในเรื่องของเวลาคุณเกิดขนาดไหนเที่ยงคืนก่อน6
เวลา
โมงเช้า
ครับ
หรือว่าปีที่ก้ำกึ่ง มกรากุมภามีนาถึงเดือน5หรือยังอันนี้เราสามารถถอยแล้วก็ทบทวนมาได้ค่ะ
อืม อืมอืมอืม ถ้าที่ดูมา5-6 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่การตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ถือว่าโอเคนะคะ
เขา มีคนที่กลับมาดูซ้ำ
มีมาซ้ำค่ะแล้วก็
ก็คือพูดง่ายๆว่าปีหนึ่งก็ดูประมาณสักครั้งหนึ่งเนาะ
ประมาณ2
มันประมาณสอง
แล้วก็อาจจะมีในลักษณะที่ว่าเขามีเหตุจำเป็นที่นอกเหนือจากตรงที่เราเคยทายไปเช่นเขามีเราบอกว่าเขามันจะเกิดเหตุตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะแล้วเขาเกิดจริงๆเขาก็จะกลับมาค่ะ
อ๋อ อันนี้บอกเหตุการณ์เป็นรายเดือนได้ด้วย
ได้ค่ะเจาะเป็นรายเดือนได้
อืมก็คือเวลามาปุ๊บก็คือว่าแจ้งความประสงค์ว่าอยากดู โหราศาสตร์พม่า
ค่ะ
แล้วก็แจ้งวันเดือนปีเกิดถ้าไม่ตรงหรือมีคลาดเคลื่อนเราก็จะปรับให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็พยากรณ์ ภาพรวมทั้งหมดก็เรื่องของอะไรบ้างนะ การเงินการงานความรักสุขภาพ
งานความรักสุขภาพแล้วก็โชคเคราะห์ทั้งหลายโชคลาภอะไรประมาณนี้ค่ะทุกอย่างที่เขาอยากจะถาม
แล้วก็จะมาแยกจำแนกเป็นรายเดือนรายปีให้ได้
ใช่ใช่
เขียนให้ด้วย
เขียนให้ด้วยไหมก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า
หลักๆก็ให้เขามาจดเอง
เจ้าชะตาจะเขียนเองจะเข้าใจมากกว่า
หรือจะเอา
แต่เรามีตาราง
เครื่องไม้เครื่องมือมาบันทึกมาได้ก่อนนะ
ใช่เรามีตารางให้เรามีตารางให้การเขียนหัวข้อให้แต่คุณบันทึกเองมันจะเข้าใจง่ายมากกว่าค่ะ